สวัสดีครับ คลิปสั้นเรื่องยีนส์กับ โอ PIGER WORKS วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ NEP จากที่เราเคยคุยกันถึงเรื่องของการปั่นเส้นด้ายแบบ slubby ในลักษณะนี้ slubby คือมีความการปั่นเส้นด้ายที่มีความใหญ่เล็กนะครับ แล้วก็ใหญ่เล็ก random ไปเรื่อยๆ ลักษณะนี้ ส่วน NEP คือการปั่นเส้นด้ายที่มีปมของด้ายนะครับ งอกขึ้นมาในลักษณะนี้จะเห็นว่าอยากเห็นดูดูผ้าด้านหน้านะครับ อาจจะดูเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะเห็นผิวหรือความเน็บของมันเนี่ยชัดเจนขึ้นเมื่อตอนที่เราปั้นยีนหรือว่าตอนที่ใส่แล้วกางเกงยีนเริ่มเฟดแล้วนะครับ ให้สังเกตที่ด้านหลังครับ จะเห็นว่าเน็บคือเม็ดในลักษณะนี้ครับ จะเห็นไหมครับ มีเม็ดจุดๆแบบนี้ นี่แหละครับคือเน็บนะครับ ผมได้แกะเส้นด้ายออกมาดูนะครับ เราจะเห็นว่านอกจากเส้นด้ายจะมีความ slubby แล้วนะครับ มีความใหญ่ มีความเล็ก มีความใหญ่นะครับ แล้วยังมีจุดที่เป็นปมนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ จุดที่เป็นปมเล็กๆครับ เหมือนคล้ายๆตำหนิของเส้นด้ายอย่างเงี้ยครับแต่ตำหนินี้จะเกิดจากความตั้งใจในการปั่นเส้นด้ายให้มันเกิดรูปแบบนี้ ซึ่งเสน่ห์ของผ้าที่เป็นเน็บเป็นยังไงบ้าง ผ้าที่เป็นเน็บนะครับ เวลาเราใส่เก่าๆแล้วนะครับไอ้จุดที่เป็นเม็ดๆเหล่านี้นะครับ มันไม่ได้มีแต่ด้านหลัง มันจะมีด้านหน้าด้วยนะครับ ซึ่งในด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะค่อยๆมีเม็ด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 ขึ้นมา แล้วจุดที่เป็นเม็ดนะครับ ก็จะเกิดเสียดสีก็จะเกิดซีดจางนะครับ จะมีลายคล้ายๆ บางคนก็จะเรียกลายตรงนี้ว่าลายเหมือนหิมะนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมได้นำเกงยีนทั้ง สี่ รุ่นของ PIGER WORKS นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วย เพื่อจะอธิบายได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็เห็นภาพมากขึ้นว่า ตัวไหนมีการปั่นเส้นด้ายแบบไหนและแตกต่างกันยังไงนะครับ มาเริ่มที่ตัวด้านขวามือของผมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นผืนผ้ารหัส ยี่สิบสอง แซด แซด นะครับ ตัวนี้จะมีการปั่นเส้นด้ายแบบ straight yarn ก็คือปั่นเส้นด้ายตรงแบบปกตินะครับ จะเห็นว่าตัวนี้มันมีความตรงนะครับ ตรงสม่ำเสมอนะครับ สังเกตที่ด้านหลังนะครับจะเห็นได้ชัด อันนี้คือ straight yarn นะครับ ส่วนตัวนี้คือ slubby นะครับ จะเห็นไหมครับว่าเส้นด้ายสีขาวมีความใหญ่แล้วก็เล็กนะครับ แล้วก็ใหญ่เล็กสลับกันไป เห็นไหมครับ ตัวนี้คือผ้ารหัส เก้า ปี Anniversary เป็นรุ่นที่ใช้ตอนฉลองครบรอบ เก้า ปี PIGER WORKS นะครับ ส่วนตัวนี้ผ้ารหัส สิบแปด จี วี ตัวนี้คือผ้าเน็บนะครับ จะเห็นว่ามันมีความเห็นไหมครับ เห็นจุดนี้ไหมครับ จุดสีดำๆเนี่ยครับ อันนี้คือเน็บนะครับ จะแตกต่างจาก slubby ใช่ไหมครับ slubby จะเป็นใหญ่เล็กใหญ่เล็กไม่เท่ากันในขณะที่ nep nep จะเป็นเหมือนปมอย่างนี้ยื่นออกมาเลยนะครับ เป็นเหมือนขุยๆเหมือนตำหนิจากเนื้อผ้านะครับแต่ในความเป็นจริงเกิดจากความตั้งใจอันนี้คือผืนผ้าแบบ nep นะครับ ส่วนตัวซ้ายมือสุดก็คือผ้ารหัส สิบเจ็ด เอส อาร์ อาร์ สิบเจ็ด เอส อาร์ อาร์ เนี่ยจะผสมผสาน character ของทั้ง slubby แล้วก็ nep จะสังเกตว่าเห็นไหมครับว่ามีความเล็กใหญ่ไม่สม่ำเสมอกันของเส้นด้ายด้วยเห็นไหมครับตรงนี้ใหญ่เห็นไหมครับตรงนี้เล็กแล้วก็จะมี nep ด้วยจุดดำๆเห็นไหมครับ จุดดำๆเนี่ยครับเห็นไหมครับ อันนี้คือ nep เห็นไหมครับ nep ตอนนี้น่าจะพอแยกออกแล้วใช่ไหมครับว่าอันนี้คือ slubby อันนี้คือ nep อันนี้คือ slubby บวก nep คลิปสั้นเรื่องยีนส์กับ โอ PIGER WORKS นะครับในวันนี้สำหรับเรื่อง nep ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์กับเพื่อนๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบยีนส์ไม่มากก็น้อยนะครับอยากให้ PIGER WORKS ทำอะไรต้องหาความรู้อะไรใหม่ๆหรือว่าต้องการอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับยีนในด้านไหนอย่างไรนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเรายินดีจะทำทุกๆคลิปให้กับเพื่อนๆเลยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ